ใครจะกินข้าวมาเลยมาเลยรีบมาเลย ดูไซคุงอยากกินข้าวโอ้ no ของแม่ครับ no <laughs> หนูมาจับขวดแม่ทำไมหนูจะปีนโต๊ะขึ้นมาทำไมครับลูกไซคุง1 ขวบจะปีนโต๊ะแล้วค่ะ มาค่ะกินข้าวค่ะอันนี้ของไซคุงนะคะ เป็นไข่ตุ๋นค่ะ ส่วนของแม่เป็นตำข้าวปุ้นค่ะใส่หอยลาย พริก1 เม็ดค่ะ มาไซคุงจะกินข้าวไหมครับลูกกินไหม ย่ายืนให้กำลังใจด้านหลังค่ะ ใครจะกินข้าวเอ่ย กินไหมกินไหมอัพอัพอัพ อัพ ร้อนไหม ร้อน สงสัยจะร้อนแม่เป่าให้แล้วน่าจะร้อนอยู่ อร่อยไหมครับ ดูย่ายืนร้องยืนขำข้างหลัง โอ้ยตบมือตบมือให้ไซยะคุงด้วย <laughs> อ่ะ อันนี้ไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นไซยะคุงเราเดี๋ยวนะคะไม่เห็นไข่ตุ๋นไซยะคุงเราแม่ใส่ข้าวลงไปด้วยค่ะ เป็นข้าวต้มไข่ตุ๋นค่ะ <laughs> เมนูคิดเองค่ะ ไซยะคุงอร่อยไหมครับลูก อร่อยไหม ไซยะคุงหัดเดินค่ะเมื่อกี้เดินไปแล้วได้3 ก้าวแล้ว ไซยะคุงจะเอาอีกแล้วเหรอ รอแป๊บนึงครับแม่เป่าก่อน อ่ะ อ่ะ อ่ะร้อน เห็นไหมแม่ยังไม่เป่าหนูร้องมันก็ร้อนมันก็ร้อนสิครับ อร่อยไหม
むにゃむにゃ、むにゃむにゃ。
เผื่อใครอยากให้ลูกกินบ้างนะคะไข่ตุ๋น ข้าวต้มไข่ตุ๋นค่ะ <laughs> เอาข้าวไปคลุกกับไข่ตุ๋นค่ะ ใส่ตอนตุ๋นไข่ค่ะเอาข้าวใส่ลงไปด้วย เผื่ออยากหาเมนูแปลกๆกินเนาะ
かわいいね。おいしい？おいしい？
มันร้อนนะครับลูก อัพเห็นไหมมันร้อน
もにゃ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 。
ไม่ว่าไม่เป่าแล้วนะหนูก็ยังร้อนอยู่เหรอครับลูกฮะ เอาเซคุงยุงกัดหรือไงลูกเฮ้อ ดูสิไม่รู้ยุงกัดไหมเนี่ยเซคุงเกาเลยเนี่ย ยุงญี่ปุ่นนะคะขนาดมีม่านกันยุงแล้วมันก็ยังเข้ามาเขาเรียกว่าม่านกันยุงหรือเปล่า <laughs> ภาษาไทย อ่ะ อร่อย อร่อยไม่อร่อยหนูก็กินใช่ไหมครับลูก ดูถ้าผู้บ่าวบ้านเรากินข้าวค่ะนั่งสบายใจเฉิบเลย ยุงกัดขา น่าจะเปิดประตู แล้วยุงเข้ามาแน่เลย ตอนออกไปตากผ้านะคะ มามา ขอดีๆสิครับลูก ข้าวปุ้นแม่เนี่ย แม่ไม่กินเดี๋ยวเส้นอืดนะเนี่ย หนูตักกินเองได้ไหมเนี่ยลูกเนอะ ไข่ตุ๋นทำใหม่ๆร้อนๆสดๆเลยค่ะ มาอ่ะ เงียบ เนี่ยดูท่าคนกินสิ อร่อยไหมครับ ซิกุงลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ หน้าไม่เหมือนจะเป็นญี่ปุ่นเลยอะ <laughs> หนูใช่ลูกครึ่งญี่ปุ่นไหมครับลูกฮะ It's colorful เซคุงดูทีวีไปด้วยกินข้าวไปด้วยค่ะ ไม่อยากถ่ายเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อะไรอีกไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวถูกตัดอีกไม่เอาค่ะ <laughs> ถ่ายทีวี ข้าวหมดปากแล้วหนูขอดีๆครับ แม่เป่าเห็นไหม มันร้อนเนาะ ร้อนไหม ร้อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแม่เปลี่ยนเพิดให้เนาะ เปลี่ยนเพิดเนาะ หนูไม่เปลี่ยนเพิดเหรออ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ คำเบลเลอร์เลย กินเสร็จหันไปต่อ มาใส่กุ้งหมดยังครับ ดูติดทีวี เด็กน้อยติดทีวีค่ะ รายการนี้ดีนะคะ ให้เด็กดูได้เลยค่ะ สอนภาษาอังกฤษไปด้วย ใส่คุงดูทุกวัน อ้าปากเร็ว มา มัมมัมมัมเร็ว ใส่เครื่อง อร่อยไหมครับอร่อยไหม อร่อยไหม นั่งกินป้านผู้ใหญ่เลย <laughs> สบายมากเลยลูกใครเนี่ยเฮ้ ถ้ากินข้าวสบายเลยนะเนี่ยเฮ้ หมดแล้วข้าวหมดแล้วสิ ข้าวหมดปากแล้วอ่ะอ่ะ อ๋อ ข้าวหมดปากแล้วโวยวายเหรอครับลูกเนอะ ไม่ให้ไม่ทันใจหนูก็ตักกินได้นะครับลูก
じゃあ
ย่ากินข้าวกับซาเซ
カブラム。
กับราเมงเนาะครับราเมง อ่ะ ใช้คุณก็กิน ข้าวเนาะกินข้าวพร้อมกับย่าเลยเนาะ หมดไหม มาแล้ว
もちもち。もちもち。もぐもぐ。
ใช้คุงขาหนูไม่ใหญ่หนูอย่าชันขาขึ้นมาเดี๋ยวมันดูขาใหญ่ครับลูกแล้วต้องหามุมกล้องครับลูกให้ขาเรียวครับนี่ใช้คุงขาเล็กค่ะไม่ขาใหญ่ <laughs> เนี่ยของแม่ครับลูกหนูจะมาจับน้ำแม่ทำไมเอาน้ำไหมเอาน้ำไหมเอากินน้ำไหมเอากินน้ำ เอากินน้ำดีกินน้ำดี พอเนาะเช็ดปากด้วยเช็ดปากด้วย No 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 ของแม่ครับลูก แม่ไปให้ย่าเลยเนี่ยบ้านเรากินข้าวง่ายๆค่ะอันนี้ของแม่ย่าค่ะ
No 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 no.
No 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 ย่าบอก no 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 เห็นไหม no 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 no
No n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 o.
No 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 เนาะ
ああ、ママ。ああ、ママ発音 い いからね。うん。
No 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 อ่ะเดี๋ยวแม่ต้องป้อนข้าวให้
何よくん、どっから声が出てくんの？
มามา มาอ้าปาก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 
あ、おいしいおいしい。あ、もちゃもちゃ。
อ้าปากเลยอ่ะอ้ำ
おいしい、おいしい
เฮ้ย
おいしい。
เคี้ยวดีๆนะครับลูกเคี้ยวดีอ่ะนั่งดีๆนั่งดีครับ นั่งดีนั่งดี
おいしい。
นั่งดีครับ
うん、おいしい。
กินดีเนาะกินดีกินดี กินดียังเนี่ยกินดียัง
うん。
อ่ะพูดดีๆสิครับลูกหนูกลัวไว้ทำไม อ่ะกินดีกินดีกินดีมาหาหน้ามาแล้ว น่ะไปดูทีวีละ โอ้ยดูที่นั่งเขานะคะ เก้าอี้เขาค่ะตรงนี้ค่ะคือเก้าอี้เขาค่ะขาแม่เอง อ่ะเร็วมากินข้าวแล้วเนี่ยเร็วๆหันหน้ามา One basketball, two basketball. Oh, I have three basketball. How many do you have basketball?
おー、いっぱいいっぱい
เฮ้ยคุง How many do you have basketball? <laughs>
おいしそう。うん。
เฮ้ยอัพอะอัพเนี่ยหันไปดูอีกแล้ว ดูของเล่นไซยกุงค่ะ ของเล่นเยอะนะคะ แต่ไม่เล่น ดูแต่ทีวีอัพแม่จะไม่กินข้าวแม่เนี่ยป้อนแต่ข้าวหนูเนี่ยฮะไซยคุงตักกินเองได้ไหมครับ Third basketball ส่องดูย่าอีกส่องดูย่า นั่งเล่นกับย่าค่ะ เนี่ย <laughs> ดูใช้คืนดูใช้
あ
<laughs> ร้องเฉย
顔ぶつけない。
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาเล่นเล่นแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรครับเธอคุณเนาะ เงียบเงียบเงียบครับ ใครทำหนูใครทำหนูหนูทำตัวเองใช่ไหมครับลูกหนูทำตัวเอง ไม่มีใครทำหนูเนาะ อืม เออเออ เอามาให้แม่ก่อนนะเนาะ